วาจาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เป็นกรรมที่ผิดศีลข้อที่สี่ได้ง่ายมากที่สุดนะคะพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าวาจาเนี่ยนะคะเราต้องพูดจาให้เป็นมงคล สามสิบแปด ประการนะคะ ถ้าเราพูดอกุศล พูดให้ร้ายผู้อื่น ตำหนิพระพุทธ ตำหนิพระธรรม ตำหนิพระสงฆ์ ตำหนิบิดามารดา คือเถียงพ่อเถียงแม่ ตำหนิครูบาอาจารย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าเราไปพูดคนนึง คนอีกคนนึงก็ไปพูดต่อเป็นนกต่อไปเรื่อยๆ คนเหล่านั้นจะได้จะติดกรรมอย่างหนักค่ะ รู้ไหมคะว่าได้รับกรรมอะไร ถ้าเป็นชาตินี้นะคะหนึ่งเลย ท่านจะมีกรรมกับช่องปาก ปากท่านจะเน่าหนอนเหม็น และประสบอุบัติเหตุด้านปาก เดินไปไหนนะ คนจะได้กลิ่นปากเราหึงเลย เหม็นมากเหมือนหมาเน่าเลยค่ะ สองนะคะ ท่านพูดกับใครก็จะไม่มีน้ำหนัก พูดกับใครก็ไม่มีใครเชื่อถือนะคะ สาม พูดสิ่งใดนะคะ จะเป็นลบ คือพูดอะไรไม่มีน้ำหนักเลย แล้วคนจะให้ร้ายนินทาท่าน เท่ากับที่ท่านทำกับเขาเนี่ย สมมติท่านทำกับเขาไว้ครั้งหนึ่ง กรรมมันจะคูณยี่สิบ นึกออกไหมคะ หมายถึงว่าเรานินทาครั้งหนึ่ง แต่เวลาคนจะนินทาเรากลับอ่ะ นินทายี่สิบครั้ง ถ้าเรานินทาสองครั้ง ก็เอาสองคูณยี่สิบเป็นเท่าไหร่คะ สองคูณยี่สิบ สี่สิบครั้ง ถ้าคนคนนั้นไปพูดต่ออีก อีก เราก็ได้รับกรรมทวีคูณทวีคูณทวีคูณ อันนี้คือกรรมในมนุษย์นะคะ คั้นตายไปนะคะ นรก มีนรกขุมหนึ่ง ชื่อว่านรกโดนง้างปาก เขาจะเอาน้ำในกระทะทองแดงอ่ะกรอกไปในปากเราแล้วลวก ลวกอ่าลิ้น ลวกเพดานเราหมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะง้างปากเราให้แหกออกมา แหกเงี้ยค่ะ ง้างด้วย ไม่ได้ง้างด้วยมือนะ ง้างด้วยหอก ง้างเสร็จ แล้วก็เอาถ่านร้อนๆ น้ำกระทะทองแดงร้อนยัดเข้าไปในปากเราเต็มปากเลยค่ะ แค่ยัดแค่ก้อนเดียวเราก็ตายแล้วค่ะ มันก็จะมีลมนะคะ ลมแห่งกรรมอ่ะพัดมาวูบหนึ่งแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วรับกรรมต่อ รับกรรมต่อเรื่อยๆ พอหมดกรรมจากนรกขุมใหญ่ ขุมเล็ก ขุมน้อย ขุมย่อยเสร็จปุ๊บ เกิดมาเป็นอะไรต่อรู้ไหมคะ ตกนรกเสร็จ เป็นเปรตต่อค่ะ ปากเท่ารูเข็ม หมดกรรมจากการเป็นเปรต เป็นอสุรกายชนิดไม่มีปาก เป็นอสุรกายที่กินข้าวไม่ได้ หมดจากกรรมจากอสุรกายที่ไม่มีปากและกินข้าวไม่ได้ จะต้องเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ ชนิด เช่นอะไรรู้ไหมคะ ลองทายดูสิคะ สัตว์อะไรที่เกี่ยวกับวาจา อีกาค่ะ ปากมันดำถูกไหมคะ ใจมันก็สีดำ หัวใจก็สีดำ ดำทั้งตัวแหละ ดำเหมือนจิตใจท่าน อย่าทำกรรมกับวาจาคำพูดนะคะ อันตรายมากๆเลยในการจับจ้วงล่วงเกิน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะคะ เห็นในสิ่งที่เชื่อนะคะ เห็นก่อนนะคะ เห็นพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะแล้วถึงจะเชื่อ ไม่ใช่ว่าไปฟังอะไรมาแล้วไปตำหนิติเตียนบาปมากค่ะ ไม่คุ้มเลยกับกรรมหนึ่งอย่างในคำพูดและต้องตกนรก เป็นเปรตอสุรกายเดรัจฉาน เช่นนกอีกาเป็นต้น และหมดกรรมจากเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดมาเป็นคนพิการด้านวาจา ปากแหว่งเพดานโหว่เป็นใบ้ค่ะ สองกรรมนี้ได้เจอแน่นอนนะคะ